สวัสดีครับยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่สยามฟาร์มฟิชนะครับอยู่กับผมนิกทรงโจรนะผมช่วงนี้ไม่ค่อยได้ทำคลิปเท่าไหร่นะครับวันนี้ก็ ไม่ได้มาทำคลิปเกี่ยวกับปลานะครับวันนี้จะมาชม story น้ำเขียวไรแดงผมหน่อยนะครับเพิ่งเริ่มทำนะครับเพิ่งเริ่มหัดเพาะนะครับก็จะพาเพื่อนๆมาชมนะครับโซนที่จะเพาะก็เพื่อนๆก็น่าจะคุ้นตาอยู่แล้วมันเป็นโซนที่ ทำเพิ่มออกมาจากในตัวฟาร์มนะครับยื่นออกมาประมาณตรงเนี้ยมีอยู่ประมาณ8บ่อนะครับตอนแรกก็จะใช้เพาะปลาแต่ว่าอากาศมันค่อนข้างสวิงนะครับปลาค่อนข้างจะมีปัญหาก็เลยเปลี่ยนมาเพาะไรแดงเพราะว่าช่วงนี้ไรแดงมันหายากด้วยเมื่อ 3-4 เดือนที่ผ่านมานี่ผมหาไรแดงยากมากนะบางเดือนนี่ขาดไปเป็นเดือนเลยก็ปลามีปัญหาค่อนข้างบ่อยนะครับก็เลยตอนนี้เนี่ยลองหัดทำเองดูนะครับเริ่มจากเล็กๆก่อนนะครับ8อ่างนะครับ8อ่าง ก็เป้าหมายคือจะหมุนเวียนนะครับหมุนเวียนคือใช้วันละ1อ่างนะผมจะไม่ได้แบบว่าเพาะแล้วก็ตักใช้ นะครับหลายๆวันก็คือวันหนึ่งตักแค่หน่อยเดียวหรือว่าอะไรอย่างนี้ผมจะใช้เป็นหมุนเวียนก็คือเป้าหมายก็คือ ตักทีเดียวหมดเลยนะครับแล้วก็เททำใหม่เลยนะครับแต่ว่าเราจะหมุนให้ครบ8อ่างเนี่ยก็จะใช้วันละ1อ่างแต่ว่ามีทุกวันนะครับวันละ1อ่างแต่มีทุกวันแต่วันนี้เพิ่งเริ่มนะครับพามาชม story เฉยๆนะก็จริงๆอ่ะน้ำเขียวไรแดงอ่ะผมซื้อมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ แต่ว่าน้ำเขียวเนี่ยมันมีปัญหาอยู่รอบแรกก็คือ มันรอบแรกเนี่ยมัน ผมไปกลับบ้านไปต่างจังหวัดก็เลยไม่ได้ทำนะแล้วน้ำเขียวมันเสียนะครับมารอบที่2เนี่ยไอตัวเนี้ย ผมทำไว้6บ่อเลย ทำเพราะมัน6บ่อเลยแต่ทีเนี้ยกระชอนอ่ะก่อนที่ผมมาใช้เนี่ยมันผมไม่นี่ไงไปตักโดนไรแดงแล้วก็ผมรีบเอาไปแช่ด่างทับทิมไว้แล้วไม่ได้ล้างนะมันก็จะเหลืองเป็นคราบด่างทับทิมใช่ไหมแล้วเอาตัวน้ำเขียวกับไอตัวน้ำหมักเนี่ยน้ำหมักสูตรอาหารของมันเนี่ยน้ำหมักปุ๋ยสูตรนะ เอามาเทไปแล้วผมคิดว่าด่างทับทิมอ่ะมันไปทำอะไรกับน้ำเขียวไม่รู้นะมันทำให้แบบ5วันแรกน้ำไม่เขียวเลยครับแดดดีนะแต่น้ำไม่เขียวเลย ผมก็งงเหมือนกัน <laughs> ก็เลยเสียเวลาไปประมาณ2อาทิตย์ได้นะครับ2อาทิตย์ได้วันนี้เนี่ยเพิ่งมาเริ่มใหม่อีกแล้วนะครับก็ ผมตักออกหมดเนี่ยรอยที่ผมเททิ้งนะนี่น้ำที่พื้นยังเขียวอยู่เลย ก็ตักออกหมดแล้วก็เริ่มทำใหม่6บ่อแต่ว่าผมเตรียมหัวเชื้อไว้แล้วครับ อันนี้ก็คือ ประมาณ10วันนะน้ำเขียวประมาณ10วันนะมันถึงจะเขียวได้ประมาณเท่านี้นะปกติจะใช้เวลาประมาณ5วันนะครับแดดดีๆแต่ว่าทีเนี้ยอย่างที่ผมบอกไป5วันแรกอ่ะไม่รู้ว่าด่างทับทิมมันไปทำอะไรกับน้ำเขียวนะมันทำให้น้ำไม่เขียวเลยก็เลยมาเขียว5วันหลังผมไม่รู้ว่าน้ำเขียวเนี่ยมันยังเขียวอยู่อย่างเงี้ยไม่รู้ว่ามันจะใช้ต่อได้หรือเปล่าผมคิดว่ามันน่าจะใช้ต่อได้นะครับเพื่อนๆผมก็เลยเตรียมไว้นะครับตอนนี้ก็เตรียมไว้6กะละมังนะตักแยกเอาไว้ที่เหลือเททิ้งหมดนะครับจะได้ทำใหม่ ก็ กะละมังหนึ่งนี่ก็น้ำเขียวประมาณ15 16 ลิตรประมาณนี้ประมาณ15 ลิตรนะครับประมาณ15 ลิตรง่ายนะครับประมาณกระถางดำผมอะกระถางดำผมมันบรรจุน้ำได้ประมาณ15 ลิตรนะครับ ก็ผมใส่ไว้นะอย่างละถังอย่างละถังวันนี้ก็จะมา ให้ดูกัน ก็ผมใช้เป็นออกซิเจนลงนะครับ ตอนนี้ บ่อที่เตรียมน้ำไว้ตอนนี้ผมเตรียมน้ำไว้นะครับ เป็นกระบะ200ลิตรนะ220 ลิตร นะครับ ตัวนี้น่าจะ200ลิตรนะตัวสูงน่าจะ220ลิตรเอ้ยอันนี้ก็ตัวสูงนี่หว่าอันนี้220ลิตรถูกแล้วก็ประมาณ200ลิตรนั่นแหละนะครับพอเราไม่ได้ใส่น้ำหมดอยู่แล้วก็เตรียมน้ำเปล่านะครับ ประมาณครึ่งหนึ่งนะครับเลยครึ่งหน่อยเดียวประมาณ1ข้อนิ้ว2ข้อนิ้วนะไอ้สูตรพวกนี้เนี่ยไม่ใช่สูตรผมนะครับผมไม่ได้คิดเองแต่ว่าสูตรพวกนี้ก็มาจากหลายๆที่อย่างเช่นพี่ล็อกแคนเบต้าพี่ตะนพดลฟรีดอมอะไรพวกนี้คนที่เขาทำไรแดงขายเงี้ยผมก็ไปถามมานะผมก็ดูแล้วก็หลายๆคนก็สูตรคล้ายๆกันนะจะต่างกันที่ส่วนผสมกันเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยนิดๆหน่อยๆนะครับ คล้ายๆกันนะก็ศึกษาจากหลายๆช่องได้เลยผมจะไม่ได้สอนให้พวกนั้นละเอียดแต่ดูแล้วนะอีกอย่างผมซื้อมาผมไม่ได้ถามเจ้าของด้วยนะว่าผมบอกสูตรได้หรือเปล่าอะไรอย่างงี้แต่ว่าผมจะพูดแค่ว่าสูตรมันคล้ายกันแล้วกันนะอันนี้ผมก็ใช้เป็นของพิตะนพดลฟรีดอมแล้วกัน นะก็ซื้อน้ำเขียวเข้ามานะครับส่วนผสมของเขาก็เลยใช้ของเขาอยู่ตอนนี้นะเดี๋ยวจะมาเริ่มกัน ตอนนี้ผมเตรียมน้ำแล้ว6บ่อที่จะใช้แล้วก็หัวเชื้อนิดหน่อยตรงนี้แต่วันนี้มันมีไอ้นี่ผมจะทดลองอันนี้ให้เพื่อนๆรับชมด้วยไอ้ น้ำเขียวที่ไรแดงมันกินหมดแล้วนะครับจะทำให้มันกลับมาบูมมันจะได้ผลหรือเปล่านะ เอาผมมาดูอันนี้ครับนี่คือ ใช้อันนี้ไม่ได้อันนี้เป็นที่กรองผมนะผมต้องใช้อีกอันนึง เอาไปไหนแล้วว่าอันเล็กอ่ะอ๋ออยู่นี่ หัวเชื้อผมก็มีเท่านี้นะครับอันนี้เป็นไลมาโคนะครับ ไลมาโคนี่ผมดูแล้วมันค่อนข้างดีอย่างหนึ่งครับไลมาโคตั้งแต่ผมตักไลธรรมชาติมานะไลมาโคเนี่ยเป็นไลแดงที่ตัวใหญ่ที่สุดนะตั้งแต่ผมตักไลธรรมชาติมาหลายๆแหล่งผมไม่เคยเจอไลธรรมชาติที่มันตัวใหญ่เท่าไลไมโครนะครับไอไลมาโคไมโครทุย จะออกไมโลแล้วหิว <laughs> ไลมาโคตัวค่อนข้างจะอ้วนกลมนะครับไม่แน่ใจว่าจะเห็นหรือเปล่านะนี่อยู่มุมนี้หน่อยๆนี่ผมปล่อยไว้ได้ 2-3 วันแล้วเนี่ยแต่มันก็ ยังไม่บูมนะมันไม่บูมเพราะว่าอันนี้ด้วยไอ้น้ำเขียวบ่อนี้เนี่ยที่ผมบอกว่าผมทำไว้10 วันแล้วแล้วมันไม่เขียวใช่ไหม ผมเอาอะไรมาปล่อยทิ้งไว้ให้มันกินเนี่ยแต่ผมไม่ได้นี้อย่างน้ำเขียวปกติเขาจะเอาออกครึ่งนึงนะครับแล้วก็เติมน้ำใหม่ครึ่งนึงนะ เพื่อให้ไรมันแตกตัวดีไม่ให้มวลน้ำเขียวมันแน่นเกินไปใช่ไหมแต่เนี่ยผมยังไม่ได้เติมน้ำเปล่านะครับยังไม่ได้เติมน้ำเปล่าก็คือปล่อยไว้ไรมันเลยแตกช้านะแต่ว่าพอเป็นหัวเชื้อได้นะครับนิดๆหน่อยๆแล้วอีก สัก 2-3 วันเนี่ยผมว่ามันน่าจะบูมเต็มกะละมังนะแล้วเราก็จะเริ่มตักไป ใช้ไอ้6บ่อนั้นนะครับ เราจะหมุนเวียนให้ได้วันละ1กะละวันละ1อ่าง1กะละมังนะ จะเรียกบางทีก็เรียกกะละมังบางทีก็เรียกอ่างบ้างนะครับ ก็จะหมุนเวียนวันละ1อ่างนะครับก็คืออ่างนี้เสร็จปุ๊บวันต่อไปก็ต้องไปอ่างถัดไปเลยเราจะไม่ได้ตักแบบว่า ตักเสร็จปุ๊บ เก็บเอาไว้มาตักวันที่2ต่อนะเราจะไม่ได้ทำนะเพราะว่าเราตักรอบแรกแล้ววันที่2จะน้อยลงวันที่3จะน้อยลงแล้วผมมองว่ามันจะเสียเขาเรียกว่าไง มันจะเสียเวลาด้วยนะ มันจะได้หมุนเวียนให้มันครบด้วยวันละอ่างวันละอ่างไปเลยดีกว่าอ่างนึงมันก็จะได้ประมาณขีด2ขีดประมาณนี้นะเท่าที่ผมศึกษามานะครับจะไม่เกินนี้เท่าไหร่แต่พอได้ให้ลูกปลาอะไรก็โอเคอยู่ อันนี้ผมจะเริ่มหมุนอันเล็กหมุนอ่างเล็กให้มันแบบชินมือก่อนแล้วจะไปเริ่มทำอ่างใหญ่ในตรงที่ว่างนั้นนะครับก็คือตั้งใจว่าจะทำ8บ่อนะครับจะทำ8บ่อเป็นบ่อ3x3 เนาะมาเดี๋ยวผมเอาน้ำเขียวมาใส่ก่อนเลย ประมาณ15ลิตรนะครับ อันนี้ก็เป็นหัวเชื้อนะตัวหัวเชื้อ เราจะใส่หัวเชื้อน้ำเขียวแล้วก็ใส่ปุ๋ยมันนะ น้ำเขียวก็เกินน้ำเขียวเนี่ยเกินครึ่งอ่างมาประมาณ1ข้อนิ้ว2ข้อนิ้วประมาณนี้ ผมไม่รู้ว่าน้ำเขียวที่มันผ่านไอ้ด่างทับทิมมาตัวนี้อายุ10วันเนี่ยไม่รู้ว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่านะแต่มันยังเขียวไง เขียวมากเลยด้วย คิดว่าน่าจะใช้ได้อยู่นะครับ เดี๋ยวผม ผสมน้ำเขียวเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปทดลองกัน เพราะว่า เดี๋ยวผมค่อยอธิบายแป๊บหนึ่ง <laughs> 1 2 3 4 5 6โอ เค อ่ะ ได้น้ำเขียวมา6แล้วเราก็ต่อไปเราใส่นะครับเป็นปุ๋ยสูตรปุ๋ยสูตรก็คือไอตัวที่ใช้ผสมที่หลายๆเพื่อนๆหลายๆช่องเขาทำกันนะครับ ก็คือพวกอาหารไก่ลำละเอียดปุ๋ยยูเรียปุ๋ยนาอะไรพวกนั้นอ่ะเราก็หมักทิ้งไว้แล้ว1คืนนะครับนี่ หมักทิ้งไว้แล้ว1คืน เอามาใช้นะครับ คนก่อนแล้วผมจะเท เราก็เทลงไปเลย นี่ส่วนผสมนะครับ นี่น้ำมันก็จะเขียวเขียว เขียวประมาณพร้อมกันนะครับประมาณ น้ำเขียวเนี่ยประมาณ 4-5 วันนะมันจะเริ่มเขียวพร้อมกันจะเริ่มใช้ได้ ผมก็จะหมุนเวียนโดยการ เอาไรมาปล่อยบ่อที่1นะครับแล้วก็วันที่2ก็ปล่อยเอาตักเชื้อนะไปปล่อยบ่อที่2ต่อเลยแล้วก็ไปปล่อยบ่อที่3ต่อเลยนะครับพอไปบ่อที่3แล้วเนี่ยไรบ่อที่1เนี่ยน่าจะ อายุน่าจะครบ3วันไรบ่อที่1จะใช้ได้ใช่ไหมเราก็ตักบ่อที่1ใช้นะครับแล้วก็เราทำน้ำเขียวใหม่เพิ่มอีกบ่อหนึ่งเราจะหมุนไปอย่างเงี้ยหมุนไปเลย นะให้มันมีใช้ทุกวันนะครับ นี่ก็จะเป็นกากนะครับไอ้พวก อาหารลูกไก่ลำละเอียดปุ๋ยต่างๆนะครับนี่จะเป็นกากไอ้กากตัวนี้เราไม่ได้ใช้เราก็จะ ทิ้งนะครับ ก็ ทิ้งไว้ก่อน ลืมคน มันนอนก้นเยอะ เพาะปลาได้นะครับแต่ว่าไรแดงเนี่ยยังไม่เคยเพาะได้อันนี้ มาลงคลิปไว้เป็น story ด้วยนะครับ story ไรแดงผมเองแหละ <laughs> จะได้เรื่องเปล่าไม่รู้นะจะไรจะบูมไม่บูมหรือเปล่าไม่รู้แต่น้ำมาเขียวแน่นะครับ น้ำเขียวแน่ ทำเหมือนกันเลยครับ5-6 บ่อแล้ว แต่ว่าไอ้10 วันที่ผมทำไว้อะหนอนแดงเยอะมากเลยนะ หนอนที่มันเป็นตัวสีแดงอะเยอะมากเลย ผมก็วิธีทำนี่ก็ดูเอานะครับตาม YouTube มีคนสอนเยอะแยะนะจะเป็นช่องพี่องค์พี่อั๋นช่องอย่างที่บอกไปเมื่อต้นคลิปอะพวกล็อกแคนเบต้านะอะไรพวกนั้นแหละ ก็ดูจากหลายๆช่องแล้วก็มาปรับใช้เอานะ ส่วนผสมส่วนใหญ่อะต่างกันที่ส่วนผสมนะครับแต่ต่างกันไม่มากเล็กๆน้อยๆใช้ปุ๋ยก็คล้ายๆกันหมดนะครับส่วนผสมก็ใกล้เคียงกันหมดนะ แต่ของพิตะนพดลนี่ไอ้นี่ เห็นรีวิวลูกค้าแกเยอะอยู่นะก็เลย มั่นใจนะครับมั่นใจเราต้องเอาแบบชัวร์ๆไว้ก่อน <laughs> จะเสร็จแล้ว ถึงเวลาเราต้องเอาเวลาเราจะปล่อยไรแดงใช่ไหมครับเราต้องเอาน้ำเขียวออกครึ่งหนึ่ง แล้วก็เติมน้ำใหม่ไปครึ่งหนึ่งนะไอ้น้ำที่ผมใช้เนี่ยเป็นน้ำประปาครับไม่ได้พักเพราะว่าของผมผ่านไอ้กองคาร์บอนอยู่แล้วนะผมเลยไม่ได้พักน้ำนะครับแต่ถ้าฟังจาก คนที่เขาทำไรแดงเหมือนเขาจะให้พักนะครับประมาณ 2-3 วันนะน้ำประปาเหมือนจะให้พักก่อน แต่ของผมคือมันผ่านไอ้นี่อยู่แล้วไงผ่านกองคาร์บอนไงน้ำมันเลยไม่มีพวกคลอรีนอะไรอยู่แล้ว บ่อสุดท้ายแล้วเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตอีกทีก็คือตอนที่หมุนได้นะครับ ที่มันลงตัวแล้วหมุนแล้วมีใช้ทุกวันวันละบ่อนะผมจะมาอัปเดตให้ดูว่าผม นะครับทำการหมุนเวียนยังไงบ้าง เรียบร้อย น้ำมันจะออกเป็นสี ชาเขียว ชาเขียวอ่อนๆสีนมชานม แต่ไม่เขียวมากแต่ไม่น่าจะเกินไม่น่าจะเกิน4 วันนี้ผมว่าน่าจะใช้ได้แล้ว น่าจะเขียวมากเลยแดดดีด้วยช่วงนี้ อากาศดีนะครับ ไม่หนาวแล้ว มา นี่เพื่อนๆมาชมบ่อนี้นะครับ บ่อนี้ครับผม เนี่ยครั้งแรกสุดเนี่ยคือผมบ่อเนี้ยผมไม่เคยเปลี่ยนเลย ครั้งแรกสุดเนี่ยผมปล่อยไรไว้ในบ่อนี้ใช่ไหมแล้วก็มันกินเนี่ยเพื่อนสังเกตนะน้ำมันเริ่มใสแล้วเนี่ยมันแดงน้ำแดงมันใสแล้วเห็นมือแล้วนะมันไม่เขียวแล้วนะแต่ทีเนี้ย วันนั้นนะผมทำน้ำเขียวใหม่แล้วใช่ไหมแล้วไอ้สูตรที่ผมเนี่ยไอ้สูตรพวกปุ๋ยหมักพวกเนี้ยมันเหลือประมาณครึ่งถังผมมาเทอ่ะ สรุปว่าเช้าวันถัดมาไรมันขึ้นมันแตกเต็มเลยนะมันแตกแน่นพอๆน้ำเขียวเลยนะครับแต่มันใช้ได้ประมาณ2 วันนะต้องตักใช้หมด2 วันนะครับมันก็เริ่มหมดนะ เดี๋ยวผมจะมาทดลองเพื่อความชัวร์อีกครั้งหนึ่งนี่ผมให้เพื่อนๆดูก่อนว่า ในบ่อเนี่ย มันน้ำมันแดงหมดแล้วนะครับไม่มีอาหาร แล้วนะครับสิ่งที่ผมจะทำนี่ก็คือการเพิ่มอาหารลงไปนะครับการเพิ่มอาหารลงไป นี่มันจะมีไร เล็กๆน้อยๆนะครับตัวไรเล็กๆน้อยๆแน่ใจเพื่อนๆจะเห็นกันหรือเปล่าเนี่ยลอยๆอยู่เห็นไหม มีแค่หน่อยเดียวนะผมจะพยายามตักให้ดู ว่ามีแค่ไหน อันนี้เป็นไรที่มันจะหมดอยู่แล้วนะครับ เป็นเศษเหลือ มีแค่นี้ นี่มีแค่นี้นะครับ ลายมีแค่นี้ มาดูกันครับผม เดี๋ยวผมจะตัดไปในคลิปนี้ให้มันจบไปเลยนะ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะถ่ายพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งนะครับ เราจะได้รู้ว่าลายมันแตกหรือเปล่า จะได้จบไปในคลิปเดียว เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยลงให้ชมนะครับ ผมจะเพิ่ม อาหารลงไปนะ สักครึ่งหนึ่ง นี่ เอาไปสีชานมเลยนะ แต่ว่าเราไม่ได้ทำน้ำเขียวนะครับ อันนี้เป็นน้ำเก่าที่ลายแดงมันอยู่ เดี๋ยว พรุ่งนี้เช้าผมจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีหนึ่งว่าลายแตกหรือเปล่า มันจะแตกเต็มตัวหรือเปล่านะครับ ตัวมันจะเยอะหรือเปล่านะ เอานี้ด้วย บ่อนนี้ด้วย นะครับ บ่อนนี้ด้วย ใส่ที่เหลือลงไป น้ำเขียวนี่ใส่เพิ่มลงไปนะ อันนี้ทดลองมั่วเลย มาดูกันว่าจะเยอะหรือเปล่า ลายมีน้อยมากนะ อย่างที่บอกมีแค่หัวเชื้อนะครับ มีไม่กี่ผมนับตัวได้เลยลายแดงอ่ะคือน้อยมากๆ อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราตัดไปดูพรุ่งนี้เช้านะครับ ผมจะมาถ่ายบ่อนั้นให้ดูนะ ว่าลายมันแตกหรือเปล่านะครับผม ไปครับผม โอเคครับเพื่อนๆก็มาต่อจากเมื่อวานนี้เลยนะครับ เรามาดูที่บ่อนี้กันก่อนเลย ที่ปล่อยหัวเชื้อไว้นะครับ น้ำตอนนี้มันเริ่มเป็นสีน้ำตาลแล้วนะครับ ผ่านไปแค่วันเดียวเองนะครับ อันนี้ผมก็มาถ่ายช่วงเวลาเดิมนะ ครบ24 ชั่วโมงพอดี แต่ว่าสังเกตลายมันจะเยอะขึ้นนะครับ แต่เมื่อเช้ามันเยอะกว่านี้นะบ่อเนี้ย แต่ว่าอันนี้ผมมาถ่ายเย็นเนี่ยมันเหมือนมันไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่ มีหมุนอยู่ไม่มากนะครับ มองมาถ่ายดูใกล้ๆมองเห็นไหมครับ
แสง
มันจะแดงๆนะครับ อ้าวมองไม่เห็นอีก กล้องไม่โฟกัสนะ นี่ แต่ลายมันตัวมันจะเล็กลงเห็นได้ชัดเลยเป็นตัวใหม่นะฝอยๆเนี่ยผมต้องบังแสงอยู่แถวนี้เนี่ย แดงๆนะครับ อันนี้ก็ที่น้ำอยู่ในน้ำเขียวอยู่แล้วเนาะแล้วก็ใส่หัวเชื้อไว้แค่หน่อยเดียวนะครับผ่านไปวันเดียวก็ตัวประมาณนี้แล้วก็น้ำที่มันแดงเนี่ยมันแดงเพราะว่าอาหารเมื่อวานนี้ด้วยนะ จริงๆน้ำมันยังเขียวอยู่นะครับแต่ว่าเมื่อวานนี้ที่เราใส่อาหารไปมันก็เลยทำให้น้ำเป็นสีนี้นะครับ แต่เนี่ยผมว่าพรุ่งนี้น่าจะเยอะมากนะครับอ่ะมาดูนี่ ที่สำคัญมันอยู่ที่บ่อนี้นะครับผมนี่เอานี่ดูนี่ก่อนเลย อันนี้ก็เป็นมุมถ่ายรูปใหม่อีกแล้วนะ ถ่ายแสงธรรมชาตินี่ผมว่าเลียวสุดแล้วนะสำหรับผม นี่มุมใหม่ ให้ดูปานก่อน นี่ผมว่าจะมานั่งถ่ายอย่างนี้แหละ นะครับสวยด้วย กล้องไม่โฟกัสนะครับทำให้กล้องโฟกัสก่อน
จริงไม่ถึง
นี่ ไงเนื้อเหลืองก็คือเหลืองนะส้มก็คือส้มสีหวานก็คือหวานสวยๆครับผม อย่างแจ่มนะครับสตูใหม่สตูใหม่เน้นแสงธรรมชาติ อ่ะมา คลิปจะได้ไม่ยาวเกิน ตอนเนี้ย ไรแดงเนี่ยอย่างที่บอกนะครับ พอใส่อาหารปุ๊บมันกลับมาบูมอีกนะครับ วันแรกเราตักไปเท่าไหร่เดี๋ยวเรามาดูวันนี้กันนะตอนเนี้ยเราเห็นเนี่ยมันมองไม่ชัดเพราะว่าน้ำเป็นสีน้ำตาลเราจะมองเห็นตัวไม่ชัดนะแต่ผมจะตอนเนี้ยถ้ามองด้วยตาเปล่าอ่ะคือจะเห็นเลยว่าลอยเต็มหน้าน้ำเลยนะครับ มาเดี๋ยวผมตักให้ชมกันดีกว่ามันเยอะกว่าเมื่อวานแน่นอนนะครับ หลังจากที่ใส่อาหารลงไปแล้วเนาะ เยอะกว่าบ่อนู้นอีกอะ แต่ว่าผิวน้ำก็มีเมือกนะครับ เห็นไหม เยอะขึ้นเร็วมากนะครับแค่วันเดียวเอง นะ แต่ผมว่ามันจะบูมไม่เท่าน้ำเขียวนะครับน้ำเขียวถ้ามันบูมมันน่าจะบูมกว่าอันนี้มันน่าจะบูมประมาณเนี้ย แล้วก็ พอได้สัก2 วันนะครับถ้าไม่ตักใช้มันก็จะเริ่มหมดแล้วนะ น่าจะไม่ดีเท่าน้ำเขียวนะแต่อันนี้ทดลองดูเฉยๆนะครับทดลองดูเฉยๆผมว่าคิดว่าถ้าเกิดน้ำเขียวเรา เนี่ยถ้าไรแดงกินไปได้สัก2 วันถ้าเราเติมอาหารเนี่ยผมว่าวันที่3เราก็มีโอกาสใช้ไรได้เยอะเหมือนกันนะถ้าเราทำแบบนี้นะครับไม่ต้องรอให้น้ำมันใสแล้วก็พอครบ3 วันแล้วก็ ตักไรออกปกติแล้วก็ล้างเปลี่ยนใหม่นะผมจะลองทำดูแบบนั้นก็เหมือนเราเติมอาหาร ก็เหมือนกับช่องของพี่ล็อกแคนนะที่เขาทำไอ้สูตร อาหารที่ใส่ไรอ่ะบีบใส่อ่ะผมว่าน่าจะหลักการเดียวกันนะครับประมาณนั้นโอเคคลิปนี้ก็มีเพียงประมาณเท่านี้นะครับมาให้ดู story ไรแดงผมแล้วก็นี่สตูใหม่ <laughs> แสงธรรมชาติเพียวๆครับผม สวยๆ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เดี๋ยวถ้ามีเวลาเกี่ยวกับเรื่องปลานะผมก็จะพยายามอัปเดตให้เรื่อยๆอีกอย่างตอนนี้เห็นหลายๆช่องเขาโดนแบนกันด้วยนะครับ ลงคลิปเกี่ยวกับปลากัดอะไรพวกนี้ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะ YouTube ยังมาตามไล่แบนด้วยช่องผมก็ไม่รู้จะโดนเมื่อไหร่นะครับ จริงๆเลี่ยงได้ก็ควรจะเลี่ยงนะแต่ผมจริงๆผมว่าอยากทำลงเรื่อยๆถ้าไม่ทำปลาลงก็ไม่รู้จะทำคลิปอะไรนะโอเคไว้เจอกันใหม่นะครับผมสวัสดีครับ